นิทานอีสปเรื่อง แม่ม้ากับลูกม้า กาลครั้งหนึ่งณทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่ม แม่ม้าพาลูกน้อยออกมาเดินเล่นตามทางเลียบป่า ไม่นานทั้งสองก็เดินมาถึงลำธารสายหนึ่ง ที่น้ำนิ่งและขุ่นจนมองไม่เห็นก้นลำธาร แม่ม้าจึงหันไปบอกลูกด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้าจงค่อยๆเดินข้ามไปนะลูก ก้าวอย่างระมัดระวัง อย่าประมาท ข้าจะลองดูนะจ๊ะแม่ ลูกม้าทำตามที่แม่สอน ค่อยๆยกกีบก้าวลงไปอย่างช้าๆ แม้น้ำจะดูเงียบสงบ แต่ลึกและเย็น ทำให้มันต้องใช้ความระวังอย่างมาก สุดท้ายก็สามารถข้ามไปถึงอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินต่อไปตามเส้นทาง จนมาพบลำธารอีกสายหนึ่ง คราวนี้น้ำใสสะอาด แต่กลับไหลแรงเชี่ยวกราก ลูกม้าเบิกตากว้างด้วยความหวาดหวั่น แม่จ๋า ข้ากลัวเหลือเกิน น้ำไหลแรงนัก ถ้าข้าล้มไปจะทำอย่างไรดี แม่ม้ายิ้มบางๆ พลางเอ่ยปลอบใจ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกลูก เพียงแค่มองตรงไปข้างหน้า อย่าหยุดกลางทาง เจ้าจะข้ามไปได้แน่นอน ลูกหมาสูดลมหายใจลึกๆ ทำตามคำแม่ ก้าวเดินเร็วๆ มุ่งตรงไปข้างหน้า เสียงน้ำเชี่ยวซัดรอบข้าง แต่กีบเล็กๆของมันก็ก้าวผ่านไปจนถึงฝั่งได้สำเร็จ ลูกหมาหันกลับไปมองอย่างประหลาดใจ แม่จ๋า ข้ามีเรื่องสงสัย ทำไมเมื่อตอนเจอลำธารน้ำเชี่ยว แม่กลับไม่ได้บอกให้ข้าระวังตัวเหมือนตอนแรก แม่ม้ายิ้มอ่อน เอาจมูกแตะหัวลูกเบาๆ เจ้ารู้หรือไม่ลูก น้ำที่ไหลเชี่ยวแต่ใสสะอาด ถึงแม้ดูน่ากลัว แต่เจ้ามองเห็นพื้นและปลาใต้น้ำได้ชัดเจน แม่จึงมั่นใจว่าเจ้าจะข้ามได้ถ้าไม่ลังเล แต่เมื่อน้ำดูนิ่งและขุ่น เจ้าจะไม่รู้เลยว่ามันลึกแค่ไหน และอาจซ่อนอันตรายอยู่เพียงใด ลูกหมาพยักหน้าช้าๆ ดวงตาเปล่งประกายเหมือนเข้าใจความหมาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่ดูอันตราย บางครั้งอาจปลอดภัยกว่าที่คิด ในขณะที่สิ่งที่ดูสงบง่ายๆ อาจซ่อนความอันตรายไว้ การเผชิญสถานการณ์ต่างๆ จึงควรใช้สติและไตร่ตรองให้รอบคอบเสมอ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemiและมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ